อย่างนี้ทำไปทำมาเนี่ยพรรคที่อยากยุบสภาที่สุดเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็นภูมิใจไทยหรือเปล่า
คือภูมิใจไทย
ใช่ถูก
ใช่ไหมฮะแล้วในกรณีถ้าหากมันยุบสภา
อืม
ณวันนี้ถ้าเลือกตั้งเร็ว
อืม
อืม
พรรคไหนพร้อมสุดอ่ะไปไปดูแล้ว
จริงๆแล้ว ก็ต้องภูมิใจไทย
อืม
ภูมิใจไทยนี่เขาก็คือพร้อมที่สุดอยู่แล้ว
เพราะเพราะ
อืม
น้ำท่วมเขายังมายังมาแนะนำตัว ผู้สมัครเลือกตั้งเขตอยู่
อืม
น้ำท่วมเที่ยวเนี่ยที่เขาเข้าไปปุ๊บแล้วขึ้นมาใหม่
ครับ ครับ
อืม
แล้วมาเปิดตัวผู้สมัครนะ
ครับ อืมเพราะโดยเพราะโดยพื้นฐานภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องเขตมาตลอดอยู่แล้วเพียงแต่งวดเนี้ยนายก
อืม อืม
อนุทินเนี่ยท่านมีกระแส
อืม
เข้ามาหนุนแต่บังเอิญเรตติ้งมาวูบช่วงน้ำท่วมหาดใหญ่
อืม อืม ถูก
คนก็เลยมองว่าเรตติ้งวูบจะกล้ายุบไม่กล้ายุบแต่ในมุมพี่อ่ะมันไม่ได้กระทบอะไรเขาเท่าไหร่ นะ
ไอ้โพลที่ออกมา ก็เรื่อง เอ่อเรื่องบัญชีเลือกตั้ง
ครับ
โหภาค
บัญชีแต่
คือปฏิริษี
โพภาคเอ่อโพนิดาโพภาค
อ่าว่า ว่า
อืมอืมอืม
ใต้
บัญบัญเอ่อพศปาร์ตี้ลิสต์
เออมันกระแส
ไอ้ส
ค่ะ
พรรค
สเขต โพลจะไปพิสูจน์ได้ยังไง
อืม
ยังไม่รู้ผมเป็นว่าผมเป็นสมาชิกอ่ะอย่างเนี้ยหลังทุกวันเนี้ยเขตโลดโลดโลดใคร
ว่าใคร
ใครจะลงอ่าครับ
สมัคร เนี่ยประชาธิปัตย์จะมาออกทำโพลได้ยังไง
ใช่
ยังไม่รู้เลยว่าใครสมัคร
ครับ
ผมก็ยังไม่รู้เขตผมใครสมัครจะมาทำมาถามผมได้ยังไง
ครับ ครับครับ อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นมันไม่ไม่ใช่หรอก
ก็สสห้าร้อยคนปฏิริษีหนึ่งร้อยเขตมันตั้งสี่ร้อยใช่ไหมครับพี่
ใช่ก็มันมันภูมิใจไทยถึงมาเล่นตรงสี่ร้อยสี่ร้อยเขตมากกว่า
ครับครับ
ไอ้ไอ้ร้อยลงมาแบ่งกันตั้งหลายคน
ครับ
ตั้งหลายพรรค
อืม
ครับครับ
อืม
อืม
อย่างนี้ทำไปทำมาเนี่ยพรรคที่อยากยุบสภาที่สุดเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเป็น
คือภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยหรือเปล่า
ใช่ถูก
ใช่ไหม
เขาก็แสดงสปิริตด้วยโอเค
ครับ
พอยุบสภาเท่ากับลาออกเหมือนกัน
ครับ
นี่คือ
อืม
ครับ
อำนาจในประชาชน
ครับ
อืม
อืม
อำนาจ
แล้วก็
อืม
ประชาชน
ทำตาม เอ็ม โอ เอ
อืม
ใช่ทุกอย่างตามเอเวหมด